เดี๋ยวโมแมนยูต่อในคลิปนี้นะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเกมล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฮ้อนะครับก็เฮ้อดันกันดังๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เจ็บปวดนะครับกับการเล่นในบ้านตัวเองไม่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาในบ้านตั้งแต่กี่ร้อยกี่สิบปีไม่รู้นะแต่ก็แพ้จนได้แล้วก็เป็นฟอร์มที่ไม่ดีนักเป็นอีกหนึ่งแมตช์ของรูเบน อโมริมที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับซึ่งก็มันมีควันหลงแล้วกันก่อนอัดคลิปนี้เมื่อวันก่อนหน้านี้มันมีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาหรือว่า sport director ที่เพิ่งแต่งตั้งเข้ามาเนี่ยเป็นแดนแอชเวิร์ธซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแอชเวิร์ธเนี่ยแม่งเจ๋งแม่งอยู่นิวคาสเซิลหลายคนอยากให้มาซึ่งทุกคนก็มองเห็นตรงกันว่าควรจะมาพอมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงสัญญาขึ้นเนี่ยเขาก็โยกจากนิวคาสเซิลมาเริ่มต้นกับแมนยูตอนเดือน 7อะเดือน กรกฎาคมอะนะครับแล้วก็ทำงานแป๊บเดียวเองแล้วก็สุดท้ายก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายแยกทางกับผู้บอร์ดบริหารยุคนี้อย่างเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็เอเนออสครับมันมีมุมมองอยู่ว่าที่ผ่านมาสโมสรใดๆเนี่ยที่เจอปัญหานอกสนามที่เกี่ยวข้องกับเชิงบอร์ดบริหารเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างซิตี้ละกันถามว่ามันมีผลเยอะไหมกับผลงานในทีมมันก็แค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเอาจริงนักเตะที่เจ็บเยอะไงมันก็เลยผลงานไม่ดีก็ชนะแค่8-9 เกมแต่กลับกันซิตี้ก็เจอปัญหาเรื่องคดีความอยู่115 กระทงเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายซื้อขายนักเตะจนไอเบลดาย้ายไปอยู่แมนยูแล้วอ่ะก็ยังมีคดีความตรงนี้ยังไม่จบไม่สิ้นเนาะแล้วก็หลายคนก็มองสอง way ว่าเฮ้ยผิดจริงนี่คุณต้องตกชั้นหรือว่าบางคนบอกว่าโอ้ไม่ผิดหรอกเล่นได้หรือว่าบางคนบอกว่าถึงผิดก็ไม่ตกหรอกเพราะว่าเงินหนาอะไรอย่างเงี้ยมันมีมานาจิตตังเยอะมากสุดท้ายซิตี้ก็ดูจะผลงาน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเกมหลังสุดก็ไม่ดีนักนะครับในเกมที่ผ่านๆมาคือโอ้โห พอขาดโรดี้ไปการป้อนบอลไม่มีเควินเดบรอยก็เพิ่งจะกลับมาซ้อมกลับมาเล่นได้ยังไม่ได้เป็นตัวจริงเลยก็ยังยิงคู่แข่งไม่ได้นะครับแถม ผลงานในUCL ก็ยังไม่ดีนักนะครับผลงานแผ่วไปเลยเนี่ยก็ส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะมาจากเชิงบอร์ดบริหารก่อนหน้านี้อังอาร์เซนอลเองครับเคยมีปัญหาเรื่องบอร์ดบริหารจากช่วงหนึ่งที่เป็น โคเอนกล้าป่ะถ้าเกิดผมพูดชื่อผิดขออภัยนะที่เป็นช่วงหนึ่งอะที่มีเรื่องของทำสนามเสนอเงี้ยก็พ้นโหมดนั้นมาเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวเนี่ยมันก็ดูจะ ดีมากๆอาร์เซนอลก็เลยทำงานได้เต็มที่ หรือเชลซีครับช่วงที่เปลี่ยนแปลงขั้วเลยจากอับราโมวิชขายมาให้กับทางทอดโบลี่ที่ช่วงแรกโบลี่ซื้อมาเต็มเลยนักเตะแม่งพึบพับเลยซื้อมาเงินเหลือไงพอซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ ซึ่งพอปีนี้ก็คือเกิดการสังเคราะห์มากขึ้น ปล่อยที่ไม่ใช้จริงออกไปมากขึ้นครับทำเงินได้น้อยลงอาจจะทำเงินเข้ามากลับมาคืนให้ทีมเชลซีได้ไม่เยอะแต่ความนิ่งมันมากขึ้นสุดท้ายเอนโซมาเรสกาที่เข้ามาเนี่ยก็ถูกปรามาสตั้งแต่แรกว่าโอ้คุณแค่พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นเท่านั้นเองไม่ได้มีส้นตีนหรอกสุดท้ายเลย ก็ทำได้ดีมากๆกับเชลซีตอนนี้แถมทีมกำลังติดลมบน ดังที่เห็นจากตอนที่ภาพกล้องจับตอนที่โคพาเมอร์แกปาเลนกาเข้าใส่สเปอร์ ตัวเอนโซแม่งออกอารมณ์ออกอาการมากๆกับการดีใจที่ลูกทีมชนะได้แล้วกับ 4-2 ทั้งที่เกมเกิดประมาณ 10 นาที คือมันดูโอเคหมดพอบอร์ดบริหารมันนิ่ง ทุกอย่างก็ดูโอเค ส่วนลิเวอร์พูลก็นับว่ายังนิ่งอยู่เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาก็ยังคงดีอยู่ในแง่ของการบริหารเชิงจัดการในด้านหลังบ้านแล้วกัน โอเคสัญญาซาร่าไม่นิ่งครับ แต่ทุกอย่างมันดูโอเค อาร์เนอร์สล็อตก็ทำมันไปตามหน้าที่ และทรัพยากรเดิมที่คล็อปทิ้งไว้เนี่ย ตัวโค้ชใหม่อาร์เนอร์สล็อตก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาคอยแก้ไขเหมือนอย่างที่อโมริมต้องมาแก้ไขแมนยูครับพอกลับมาที่เรื่องของแมนยูนะครับแล้วแมนยูเนี่ยอะไรครับคือผลงานไม่ดีนะก็การมีการเปลี่ยนแปลงเชิงบริหารมีก็มีปัญหาแน่แฟนบอลบางส่วนมองว่าเฮ้ยเปลี่ยนเพราะว่าเขาไปขัดใจอะไรเปล่า แต่ก็มีบางแฟนบอลบางส่วนที่มองว่าเปลี่ยนดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวระบบเดิมๆจะกลับมาเห็นมีข่าวว่าสาเหตุที่แดนแอชเวิร์ธเนี่ย โดนเด้งเพราะว่าเขามีความเห็นเชิงโค้ชไม่ตรงกัน ตัวบอร์ดบริหารอยากให้อโมริมมาสร้างทีมใหม่ ตัวแอชเวิร์ธอยากให้คนที่มีประสบการณ์ในอังกฤษมาทำทีม เช่นเซาเกตซันนู่นนั่นนี่หรือว่า support หลังเทนฮากอยู่มันก็ไม่เกิดความลงตัวต่อกันสุดท้ายก็เลยเป็น ลักษณะแบบนี้ ข้อที่สำคัญมากว่าทางบอร์ดบริหารจะตั้งอะไรแบบไหนบ้าง คือหลักๆ คือแค่เป็นการทำงานทดแทนไปก่อน แทนที่รู้ว่าอยู่ แต่อนาคตจะแต่งตั้งใครจะเป็นยังไงบ้างเอเนออสจะทำทีมเองหมดเลยไหมจะเป็นฟุตบอลเชิงธุรกิจจ๋าเพื่อเอาเงินกลับมาจากเดิมขนาดไหนก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่ออีกทีหนึ่งส่วนหลักๆนะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะมีในเรื่องของ แผน บอร์ดบริหารเองคงจะต้องปรับพอสมควร เพื่อจะให้ทุกอย่างกลับมาลงตัวเร็วขึ้น ก็คงไม่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่ก็เชื่อว่าคงจะเห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วกัน ก็คิดว่าพอเรื่องนอกบอร์ดบริหารมาไม่ดีเดี๋ยวยังไงแมนยูก็ยังไม่ดีและเกมหน้า พวกเขาเจอซิตี้ด้วย ก็ซิตี้กำลังหาจุดเปลี่ยนเตะมา 9 เกมไม่ชนะใครเสมอเกมหนึ่งแพ้ทั้งหมดเลย แต่เกมเนี้ยนะครับ <laughs> ยิงโอ้โห รอดูเลยว่าแมนยูจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอให้แมนยูผ่านพ้นเรื่องราวเชิงบริหารไปเร็วๆ จะได้มาอยู่ในบทสนามมากขึ้นนะครับ เอาบริไปทำงานไป แล้วก็ไม่ต้องระแวงหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนปลดด้วย เพราะว่าเซ็นค่าฉีกไปแพงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูต่อในคลิปต่อไปว่าจะพูดเรื่องแมนยูในเชิงดีบ้างไหมหรือว่าจะต้องมาพูดในเชิงร้ายเหมือนเดิมครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพูดถึงเชลซีและโคพาเมอร์บ้างว่าเขามันเก่งเกินไปว่ะอาจจะเป็นตำนานเชลซีในอนาคตคนต่อไปได้ไหมเดี๋ยวมาวิเคราะห์ในคลิปหน้าครับ